และนี่คือการหาวในลักษณะต่างๆ หาวแบบไม่แคร์ใคร ถ้ามึงจะหาวขนาดนี้นะ หาวแบบกว้างๆ เมื่อกี้นายหอนเหรอ หาวในชั้นเรียน และหลังจากนั้นนะอาจารย์ก็ไปดู ขอโทษนะมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเปล่าครับผมแค่หาวเฉยๆงั้นเธอออกมาเล่าแทนอาจารย์ไหมฮะโอ้ไม่ครับ หาวแบบเกรงใจ โอ้โทษทีโทษทีอ๋อไม่เป็นไร นายโอเคใช่ไหมเป็นไรเปล่า ไม่ หาวแบบมีกลิ่นปาก เหม็นชิบหายเลย หาวแบบไม่อยากหาว โอ้ไม่อยากหาวเลย